สวัสดีครับ ผมตุลุนะครับ ปุณวัฒน์สาระนะครับ หรือว่าชื่อในวงการเรียกว่า ที ที นะครับ
Another summer day has come and gone away in Paris and Rome, but I wanna go home.
ประวัติการทำงานนะครับ ก็เคยเป็น บาริสต้านะครับ แล้วก็รู้สึกว่าชอบ ในเรื่องของกาแฟก็เลย
Maybe surrounded by a million people, I
อยู่แต่ ในวงการกาแฟมา ตลอดจนได้เป็นรองผู้จัดการ
feel all alone.
ร้านนะครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองเรื่อยมานะครับ จนปัจจุบันเป็นบาริสต้าเทรนเนอร์ครับ
You
อยู่ที่บริษัท Kaufman International จำกัดนะครับก็จะทำ
I've been keeping all the letters
ในส่วนในเรื่องของการ training ครับลูกค้า
that I wrote to you,
ที่มาเรียนนะครับ หน้าที่ของบาริสต้านะ ครับ ก็จะทำในเรื่องของ
each one a line or two.
การกลั่นช็อตกาแฟให้ ดีนะครับ
Fine, baby, how are you?
การ steam ฟองนมร้อนนะครับ แล้วก็การจำ สูตรในเรื่องของเมนู
Well, I would send them, but I know
ต่างๆด้วยอ่าโดยส่วนตัวผม แล้วเวลาผมไปออกงานที่ไหนผมก็อยากจะได้เครื่องชงกาแฟที่เล็กกระทัดรัดครับ
that it's just not enough. My words were cold and flat,
พกพาง่าย แต่ว่ายังคงรักษาการกลั่นช็อตกาแฟเอสเปรสโซ่ได้ดีอยู่ นะครับ ในเรื่องของการ steam นะครับ ผมก็เห็นว่า
Trusher Compact Plus นะครับ
ใช้งานง่ายสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำกาแฟ Perfect Shot การ steam ฟองนมร้อนนะครับ หรือว่าการกดเอาน้ำร้อน ครับ ง่ายนิดเดียวอ่ะครับผมสำหรับกาแฟเราก็ต้องรู้ว่ากาแฟที่เราใส่ใน บาสเกตอะประมาณเท่าไหร่นะครับ ปริมาณที่ใส่ลงไป ก่อนอื่นเราก็ทำการชั่งกาแฟนะครับให้เรียบร้อย ปริมาณกาแฟควรที่จะอยู่ที่ สิบแปด กรัมครับ double shot อ่ะการ tamp ควรจะต้อง tamp ให้พอดีครับ ไม่แน่นจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ tamp เบาจนเกินไปสำหรับกาแฟนะครับที่ดีก็ต้องมี crema นะครับอยู่ข้างบน body อยู่ตรงกลางแล้วก็ heart นะครับ แล้วก็เวลานะครับต้องเหมาะสมนะครับ ไม่ควรเกิน
And I feel just like I'm living
สามสิบวินาทีครับ ไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าวินาที
ก็จะมี crema นะครับ
someone else's life.
แล้วก็ body แล้วก็ heart นะ ครับ
It's like I just stepped outside when everything was going right. And I know just why you could not come along with me. 'Cause this was not your dream, but you always believed in me.
ก็สำหรับกาแฟนะครับก็สามารถตกแต่งให้สวยงามครับ อยู่ที่จินตนาการของบาริสต้านะ
Another winter day has come and gone away
ครับ ว่าจะ ออกแบบเครื่องดื่มให้หน้าตาออกมาแบบไหน
in even Paris and Rome, and I wanna go home. Let me go home. And I'm surrounded by a million People I still feel.
เมื่อเราได้กาแฟร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะจะทำการ steam ฟองนมร้อน การ steam ฟองนมร้อนเราก็ต้อง steam ฟองนมให้เนียน และให้ร้อนพอดีไม่ร้อนมากเกินไป อุณหภูมิจะอยู่ที่ หกสิบห้า องศา ไม่เกิน เจ็ดสิบ องศานะครับ ความร้อน สำหรับเจ้าเครื่อง Trusher Compact ตัวนี้นะครับ ก็สามารถ steam นมร้อนได้เนียน แล้วก็สามารถทำกาแฟได้ Perfect Shot
Oh, it'll all be alright. I'll be home tonight. I'm coming back home.